วิทยาลัยเฉลิมกาญจนา มุ่งผลิตพัฒนากำลังคน สร้างบัณฑิตผู้เชี่ยวชาญสู่ถนน สายวิชาชีพช่วยตนอย่างมีคุณค่า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ปานาติปาตาสุราเมรยะมัชฌะปะ
ได้เวลาเป็นมหามงคลฤกษ์แล้ว
จยันโต โพธิยาโม วังวิชโยโหหิชยัน สมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโมคะเล เตปทักขินาปทักขินานิกัตวาระละพันตเตปทักขิเน
นึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าพระบาทเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเฉลิมกาญจนา
สุริยาเกตอิน อภิสิทธิ์บุญเกลี้ยง อมตะศาสตร์แพงแก้ว อมรรัตน์เบ้านาค อุไรวรรณจิตทวี อุศนีภูมิพันธ์และสำเริงงามฉลาด ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเป็นครั้งแรกในวันนี้ ขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้งหลาย ที่ได้มุ่งมั่นเล่าเรียนจนประสบความสำเร็จ